ทหารของพระราชาช่วยเหลือประชาชน กองพันทหารช่างที่หก กองพลทหารราบที่หก จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ซ่อมปรับปรุงบ้านผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้กับครอบครัวเด็กชายบุญยกร นางวง อายุ สิบสอง ปี น้องมีอาการป่วยลิ้นหัวใจรั่ว ปัจจุบันอาศัยอยู่กับบิดามารดาและน้องชาย ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหกทับสาม หมู่ ห้า บ้านขนาน ตำบลสะเยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ น้องผู้ป่วยและครอบครัวรู้สึกดีใจอย่างยิ่ง ที่หน่วยงานทหารช่างจากกองพันทหารช่างที่หก กองพลทหารราบที่หก ได้มาช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านให้สวยงามแข็งแรง ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น จึงขอขอบคุณกองทัพบกมาณโอกาสนี้ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ กองพันทหารช่างที่หก กองพลทหารราบที่หก รายงาน